อาตมาไปแสดงธรรมที่อเมริกาที่แคนาดา นึกในใจเราเองนึกเอาเองเทวดาทั้งนั้นมาเกิดเมืองฝรั่ง เขาเป็นระเบียบเขาสงบ เวลาฟังเทศ นึกหนักใจไปตั้งแต่บนเครื่องบิน ทำไมหนอสมัชชาสงฆ์จึงนิมนต์เรามาเทศพระใน อเมริกาตั้งสองร้อยกว่ารูป เราเขาจะฟังเราหรือภาษาอังกฤษเราก็พูดไม่ค่อยชัดไม่ค่อยเก่งหลายปีเราไม่ได้พูด นึกในใจว่ามันจะฟังเราไหมเนี่ยถ้ามีคนฟัง พอขึ้นไป ยังไม่ได้พักเลยมารอฟังเทศกันเป็นแถว พอขึ้นไปเทศ ฝรั่งตัวยาวๆตัวดำๆตัวสูงๆมันนั่ง พอเราบอกว่าพวกคุณต้องตั้งใจฟังนะ You must be too intention to listen to me because my language is not good so long time I not speak English ตั้งใจฟังดีๆเด้อดนเราเด้ก็บ่ได้บอกภาษาฝรั่งภาษาข่อยบ่เก่งได้ บ่แม่นภาษาพ่อภาษาแม่ข่อยสิอยากสิว่าไปหั่น ฝรั่งมันทำมือป้องหูแผ่ๆสิ โอ้ นี่ตัวพระพุทธเจ้าว่าโสตาวทานา เมื่อเขาศรัทธาแล้วเขาจะไปหาศรัทธาอุปสังกมิตวาปยิรูปสานะโสตาวทานาธรรมสวนาธรรมธรณาอัตถุปริขา เนี่ย เมื่อเขาศรัทธาแล้วเขาจะเข้าไปหา เมื่อไปหาแล้วจะนั่งใกล้ เมื่อนั่งใกล้แล้วจะเงียงโสดลงฟัง อืมปยิรูปสานะ นั่งใกล้ โสตาวทานาเงียงโสดลงฟัง แมนบ่ พระพุทธเจ้าคือเว้าหลายปานนั้นแท้ไผสิเงียงโสดลงฟังคักปานนั้นบ่ทันเห็นในประเทศไทยเนี่ย ไปเมืองนอกพอเราพูดมึงก้องหูอย่างนี้เลย นี่โสตาวทานาบานนี่เห็นแล้ว เทวดามาเกิด ตามบ้านตามเมืองเป็นระเบียบเรียบร้อยต้นไม้เขียวขจี จะตัดต้นไม้แม้แต่กิ่งเดียวก้านเดียวต้องไปขออนุญาตเขาที่ บ้านใครไม่ปลูกหญ้าอย่างนี้อยู่ในเขตเทศบาล และขานี้ เพราะนั้นฝุ่นก็ไม่มีบ้านเขาเมืองเขามีจังไหนมันเขียวไปเบิด น้ำห้วยน้องคลองทานตามหมู่บ้านใสสะอาด บ่คือน้ำคลองหลอดกรุงเทพบ้านเฮาเด้ เขาไปกรุงเทพแล้วอัดดังไว้จังสิ ของเขากรุงวอชิงตันดีซีว่าซั่นบุยน้ำใส สะอาด นกกะเจ้านกกะยางนกกะสาคองูกะซุมแซงคอยาวยืนสาบลาบอยู่ในหนองน้ำกลางบ้านกลางเมือง ไม่มีใครฆ่านิสัยเทวดา มีอาหารเอาไปยื่นให้มันกินมันก็มากินหน้ารัฐสภาตามสนามหญ้าในเมืองกระรอกกระแตวิ่งเป็นฝูงไปนั่ง แต่ว่ามันหนาวมันรีบ หาคาบอาหารมากุยกุยแล้วมันฝังไว้ หิมะลง มันจำได้เวลามันหิวมันวิ่งมากิน อาจารย์มหานิธิไปนั่งดูเอาอาหารให้มันกิน โอ้เพิ่นว่าก็ห้องเมืองนี่ทุกข์กว่าก็ห้องบ้านเฮาเพิ่นว่า อาตมาว่าก็ห้องบ้านเฮาดีมันถูกมันสิมาแล่นได้ในสนามหญ้ากลางบ้านแนวนี้บอกก็ห้องบ้านเจ้า ได้ยินเสียงว่าซั่น เอาปืนแห่รถตัวว่าซั่นเนาะ ดีคนละอย่างเนาะอาจารย์เพิ่นว่า นกหนูปูปีกไม่ฆ่ากัน เพราะนั้นในบ้านในเมืองสะอาดวิทยุไม่มีใครเปิด หนวกหูกันสงบ แต่เฮาว่าสันทั้งนี้ฟังเทศทั้งบ้านพุ่นโอ้ละเนาะมาสามสี่บ้าน หอกระจายข่าวเสียงตามสาย ถ้าเป็นอเมริกาถือว่าเลวทรามมาก นั่งรถทั้งวันไม่มีบีบแตรไล่กันถ้าไม่จำเป็นจริงๆเขารักษาความสงบโอ้นี่เทวดามาเกิดแต่เขาพลาดเขาไม่พบพุทธศาสนา ออกนอกเมืองกวางนี่ บ้านเฮามันมีบ่น้ำมูนี่มันสิอึด อยู่บ้านเขาเดินเป็นฝูงโยงๆเย่งๆข้างทางออกนอกเมืองเขาต้องล้อมรั้วลวด ตาข่าย ถามพวกฝรั่งว่าล้อมทำไมนะสุดถนนเลยแต่ละรัฐไปหากัน เขาบอกว่า prevention of the deer across เขาบอกว่าล้อมบ่ให้กวางมันขวบทางนี่เขาว่า กลัวรถจะมาชนมันตาย ถ้าเป็นบ้านเรามีอีกไหมคนบอกว่า เห็นห้อยมันว่าสันถือปืนนำหาโคกคน มีอีกบอ เขาไม่ฆ่า พอออกจะเข้าเมืองที่นี่มันไม่สามารถล้อมได้เพราะรถราม้าช้างมันจะแยกเขาจะเขียนป้ายรูปกวางกระโจนกระโดด เขาบอกว่าระวังกวางข้ามถนนนะ Beware of deer across and all animal ระวังกวางความถนนเด้อเขาว่า อ่านว่าได้กับเบิ้งหูมันเอา ลงไปทางฟลอริดาไมอามี่จระเข้ มีแต่บุงแต่ทามเครื่องบินตกลงไปร้อยยี่สิบคนไม่ได้สักศพเลยตกลงกลางทงซื่อๆนี่ว่ามันหนองที่แขกกินเบิด เขาไม่ฆ่าเลยจระเข้จระเข้ ตรงนู้นน่ะรถไปจอดทำท่าจะไปเยี่ยวนะหมูปลาหยามาหาแต่แขหลาย เขาล้อมรั้ว กันจระเข้ ใครมันได้เฮาล่ะ มีอีกไหม หนังมึงกูจะเอาไปขายเนื้อมึงกูจะกิน เขาล้อมจระเข้ก็ไม่ฆ่า เออพวกนี้เทวดามาเกิด แต่เขาพลาดที่เขาไม่พบพระพุทธศาสนา มนุสตังโขเทวานังสุคติคมนัสสังฆาตังภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้เป็นสุคติของเทวดาที่เขาให้พรกัน การได้เกิดมาพบพระรัตนตรัยนั้นเป็นสุรัตถลาภังเป็นลาภอันดีอันงามอันประเสริฐของเหล่าเทวดา เขาได้แต่เกิดมาในสุคติร่ำรวยแต่ไม่พบ พระพุทธศาสนา